ด้วยวัฒนธรรมที่มันที่มันเอื้อให้คนเนี่ยแลกเปลี่ยนกันได้ด้วยดี เพราะก่อนที่จะโหวตก่อนที่จะออกเสียงอ่ะมันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนทางความคิด ใช่ไหมคะก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องหนึ่งด้วยกันเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการดีเบตแล้ววัฒนธรรมอะไรล่ะที่จะทำให้การดีเบตเนี่ยมันเป็นการดีเบตที่สร้างสรรค์ไม่ใช่แค่เป็นการด่ากัน อืม
เออ
คราวนี้ใช่คราวนี้สิ่งที่เราเห็นที่พี่โจยกตัวอย่างมาเมื่อกี้มันก็คือสิ่งที่ขาดในอาจจะเป็นสิ่งที่ขาดเราต้องต่อเติมร่วมกันในสังคมประชาธิปไตยก็คือวัฒนธรรมของการดีเบตที่ มีวุฒิภาวะ อืมมีวุฒิภาวะก็คือไม่ attack ตัวบุคคล ใช้เหตุใช้ผล รับฟัง แล้วก็สุดท้ายก็คือวิธีหาข้อสรุปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เมื่อกี้น้องเอ่อครูโบพูดถึงประเด็นที่ดีมาก การดีเบต ดีเบตอย่างไรให้มีวุฒิภาวะ แต่ว่าเราไม่รู้ประชาชนไทยถูกหยิบยื่นประชาธิปไตยคำคำนี้จากนักการเมือง แล้วก็บอกว่าประชาธิปไตยอ่ะคือสิทธิเสรีภาพ ประชาธิปไตยคือการได้สิทธิ์ไปออกเสียงเลือกตั้ง แต่ไม่ได้เตรียมประชากรเอาไว้สำหรับการวิวัฒน์ หรือพัฒนาแล้วก็เติบโต
ใช่เพราะว่าเออก็ก็ถ้าดูไปที่ระบบการศึกษาของเราอะถ้าระบบแบบที่เป็นมานะคะ มันก็ไม่ส่งเสริมอยู่แล้ว เพราะว่าในโรงเรียนมันก็ไม่ได้อ่าส่งเสริมวิธีการ
อืม
express หรือแสดงออกทางความคิด มากเท่าที่ควรใช่ไหมบางคนก็ไม่รู้ว่าไอ้การจะนำเสนอความคิดอย่างเป็นระบบมันเป็นยังไง
ถูก
การที่แบบเออเอาเอาเอาอารมณ์ออกมาใช้เหตุผลเป็นหลักมันเป็นยังไงหรือการที่เออฝึกให้มีบรรยากาศของการถกเถียงกันอยู่เสมอ อะไรอย่างเงี้ยพอมันไม่ได้ฝึกมาอย่างนั้นตั้งแต่เด็ก มันก็มันก็ โตออกมาสู่สู่สังคมในแบบที่พอถึงเวลาที่จะต้องดีเบตถึงเวลาที่มีการปะทะทางความคิดอ่ะ
อืม
มันก็ทำกันไปแบบตามสัญชาตญาณเนาะ
ซึ่งตอนนี้คนไทยมองว่าพฤติกรรมนะคะ พฤติกรรมและความคิดของคนไทย ดีเบตคือการทะเลาะ
อืม
แล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็ด่ากันถูกไหมใครใครด่าได้เสียงดังที่สุด ไม่ไม่ได้บอกว่าใครข้อมูลถูกต้องกว่าใครไม่มีเลย ใครด่าได้เสียงดังที่สุด คนที่ด่าเก่งสู้ไม่ได้ก็ถอย
ใช่ แล้วบางทีก็มีการเรียกร้องโหยหาการดีเบตในเรื่องที่เฮ้ยจริงๆแล้วทั้งสองฝ่ายเขาเขาพูดกันมาครบแล้วคุณแค่ต้องไปฟังแล้วก็ไปสกัดกันมาบางคนเรียกร้องเพราะว่าอยากจะได้ซีนของการทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ ไม่ได้อยากไม่ได้ไม่ได้เข้าใจว่าการดีเบตจริงๆมันเพื่ออะไรก็ก็ก็มีก็ก็เห็นอยู่ ค่ะ
เช่น เรื่องอะไรล่าสุดเลยที่ครูโบเจอ
เรื่องเกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ เนี่ยโบจะเห็นคอมเมนต์บ่อยมากจัดดีเบตกันเลยสิจัดดีเบตกันเลยสิโดยที่คุณไม่รู้ว่าถ้าเวทีดีเบตเนี่ยนะมันต้องจำกัดเวลาเนาะเรื่องบางเรื่องที่มันซับซ้อนถึงขั้นที่ การจัดดีเบตอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดอะ บางทีเมื่อต่างฝ่ายเขาพูดกันมาเยอะแล้วอะคุณอยากรู้จริงๆคุณต้องไปรับฟังทั้งสองฝ่ายให้ครบ
อืม
อืมโบก็โบก็จะเห็นไอ้เสียงเรียกร้องแบบเนี้ยในในโทนที่เราฟังแล้วเรารู้อะว่าคุณก็ไม่ได้อยากจะรู้เรื่องจริงอะเพราะถ้าคุณอยากรู้รู้อะคุณได้ฟังไปแล้วไง
อืม แสดงว่า
อ่าแต่แค่อยากเห็นซีนของการทะเลาะกันนั่นแหละ
แล้วรู้สึกว่าเป็นดราม่า ดูแล้วมันสะใจ
ใช่
อย่างนั้นเหรอคะ
ก็เท่าเท่าที่โทนของผู้พูดแบบนั้นน่ะอ่ามันมันมันจับได้แบบนั้นค่ะ เอ่อดังนั้นเอ่มยังไงดีอะในในเรื่องทุกๆเรื่องอะเราไม่ได้ต้องมีเวทีดีเบตทุกเรื่องแต่จะมีก็ได้ แต่บอกแค่กำลังจะบอกว่าในเรื่องที่มันไม่มีเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคุณน่ะจะ ใช้วิจารณญาณจากเนื้อหาที่เขานำเสนอกันมาแล้วไม่ได้
อืม
อ่าถ้าคุณอยากเข้าใจมันจริงๆอ่ะคุณก็ฟังสิ เพราะแต่ละคนเนี่ยใช้เวลาพูดกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงคุณจะดีเบตยังไงให้มันได้เนื้อหาครบขนาดนั้นน่ะ เขาเขาพูดแล้ว คุณไม่ฟัง
คุณแค่ไปฟังฝั่งกอกับฟังฝั่งขอแล้วคุณก็สรุป แต่ว่า
ได้ฟังให้ครบครบแล้วคุณเลือกฟังคนที่ได้เรื่องได้ราวที่สุดของฝั่งนั้น
อืม
อ่า
แต่การที่พยายามที่จะให้มีมีดีเบต ก็เพื่ออยากจะให้ขั้วตรงข้ามมาทะเลาะกัน นั่นน่ะ ตอนเนี้ยมันเป็นพื้นฐานของการเมืองไทยเลยอะค่ะ เอาคนมาทะเลาะกัน
อืม
ซึ่งจริงๆอะการทำแบบนี้มันเป็นปฏิปักษ์กับประชาธิปไตยอย่างที่สุดเลยนะ
อืม
เอาเอาคนที่แตกต่างกันแล้วมาทะเลาะกันเนี่ย
ก็ ถ้า ถ้าถ้าถ้าสมมุติจัดเวทีดีเบตแล้วแล้วคนเขาจะทะเลาะกันเองเนี้ยจริงๆก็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 ไม่เป็นไรเพราะทุกคนก็จะเห็นว่าโอเคใครเป็นยังไงอะค่ะแต่ว่า วิธีจัดเวทีดีเบตมันก็มีมีหลักเกณฑ์ของมันเนอะเออมันอาจจะไม่ได้เอ่อมีประสิทธิภาพสำหรับทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่ รายละเอียดมันเยอะ
อืม ตอนนี้คาบที่สองของโรงเรียนประชาธิปไตยเราได้ความรู้สองข้อแล้วนะ ทวนก่อนนะ อันแรกเลย ประชาธิปไตยเนี่ย มันต้องมีกฎหมาย มีศีลธรรม มีสิทธิมนุษยชน มีจริยธรรม ที่เป็นตัวคอยกำกับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยประชาธิปไตยจะกลายเป็นประชาธิปไตยโจรคือเสียงข้างมาก ซึ่งไม่มีสิ่งใดกำกับเลย ก็จะเป็นการเอื้อให้คนกลุ่มที่ใหญ่กว่า สามารถที่จะเลือกสิ่งใดก็ได้ แล้วไปทำร้ายคนอื่น อันนั้นคือความรู้ข้อแรกนะคะ ที่ครูโอครูโบให้ อันที่สองการดีเบต ต้องดีเบตกันแบบมีวุฒิภาวะ มีกรอบกติกา มีข้อสรุป เพื่อให้คนได้ได้มีพื้นที่ในการถกเถียงกัน แบบใช้เหตุใช้ผล ถูกไหมคะ แต่ว่าวันนี้มันไม่มีพื้นที่นั้น การดีเบตกลายเป็นการทะเลาะวิวาท เป็นการใครด่าใครเก่งกว่าใคร ใครเสียงดังกว่าใคร ก็จะไปคำถามข้อที่สามค่ะ ครูโบเราจะแก้ปัญหาการวิวาท พื้นที่การเมืองของเรา แทนที่จะเป็นการเอ่อออกมาโต้แย้งกันด้วยเหตุผล มุ่งไปสู่การแก้ไขปัญหาประเทศชาติ กลายเป็นการด่ากัน